สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีชุดเดรสมาลงใหม่นะคะ เป็นเนื้อ cotton ค่ะ ลูกไม้ลายสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้เนื้อนุ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายดอกกุหลาบค่ะ เรียบหรูมากๆเลยค่ะ เป็นคอกลมนะคะ แขนตรงยาวสามส่วนค่ะ ไหล่ยกนะคะ ค่ะ ช่วงแขนนะคะ จะมีซับตะข่ายอยู่ด้านในด้วยค่ะ เนื้อจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นทรงเข้ารูปค่ะ ค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ นี่ค่ะ รูดยาวลงมาเลยค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ ตรงชายนะคะจะผ่าชายนิดนึงนะคะ ในการเดินก็จะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเวลาใส่มานะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ งานพิธีต่างๆนะคะ มาทั้งหมดสามสีด้วยกันค่ะ ค่ะ มีสีเขียวไพรนะคะ สีนวลๆค่ะ สีครีมค่ะ เป็นครีมทองนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใส่ออกงานพิธีต่างๆนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อ ชุดเดรส แล้วก็ผ้าถุงนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ